ก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มออร์แกนิกนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยวที่นี่ครับกว้านพะเยามาเปิดตัวที่นี่วันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษ เดี๋ยวพาชมแถวข้างกว้านพะเยาว่าจะมีอะไรที่เที่ยวบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคไป let's go โอเคหยุดเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวก็ต้องไปสักการะพ่อขุนงามเมืองก่อนนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวพะเยานะครับ เดี๋ยวตอนไว้ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต่อ
โอเคครับ อี พี นี้ก็แค่นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเอ็มออร์แกนิกเป็นกำลังใจให้ผม อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือทำอะไร ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้ก็ ก็ลาไปก่อนก็สวัสดีครับบ๊ายบายได้เจอกัน อี พี หน้าครับผม